บทสรุปผลการดำเนินงานสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถบ้านป่าคา จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช 2565 พื้นที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า บริเวณบ้านป่าคา บ้านป่าหมาก และบ้านโละโคะ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของหมู่บ้านที่มีเส้นทางเข้าออกเพียงเส้นทางเดียวทำให้การขนส่งและการติดต่อสื่อสารเป็นไปด้วยความยากลำบาก ราษฎรในพื้นที่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งและเผ่าปากากยอหรือกะเหรี่ยง ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรในลักษณะของการหมุนเวียนใช้พื้นที่ ถึงแม้จะมีการดูแลรักษาพื้นที่ป่าโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นอย่างดี แต่การบุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อทำการเกษตรเพิ่มขึ้นทุกปี รวมถึงเรื่องการใช้สารเคมีทางการเกษตรที่เกินความจำเป็นและขาดความรู้ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน นอกจากนี้ในพื้นที่ยังมีปัญหายาเสพติดจากการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจำหน่ายให้กับราษฎรในพื้นที่ เพราะเป็นเส้นทางผ่าน เนื่องจากมีพื้นที่ติดกับจังหวัดตากที่มีแนวเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย จากสถานการณ์ดังกล่าว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งโครงการเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2551 และพระราชทานแนวพระราชดำริให้ดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคา จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ โดยมุ่งส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร ยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ และเพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ และสิ่งแวดล้อมให้กับราษฎรชาวไทยภูเขา บ้านป่าคา และหมู่บ้านบริวาร โดยแรกเริ่มจากพระราชดำริที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชดำริให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชร กองทัพภาคที่ 3 และหน่วยงานอื่นๆ อีก 12 หน่วยงาน เข้าร่วมบูรณาการในการดำเนินการ เพื่อขับเคลื่อนงานสถานีในลักษณะการสร้างการมีส่วนร่วมกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ภาครัฐ และราษฎรชาวไทยภูเขาบ้านป่าคา ปัจจุบันสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคา ได้ปรับเปลี่ยนชื่อเป็น สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านป่าคา เป็นสถานีลำดับที่ 18 จากโครงการสถานีทั้งหมด 18 สถานี มีหน่วยงานร่วมขับเคลื่อนการทำงาน ภายใต้คณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อน โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถบ้านป่าคาจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน 37 หน่วยงาน สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถบ้านป่าคา จังหวัดกำแพงเพชร เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 จังหวัดนครสวรรค์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า มีพื้นที่ดำเนินโครงการ 40,549 ไร่ มีพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมาย ได้แก่ บ้านป่าคา หมู่ 8 ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอคลองลาน และหมู่บ้านบริวารได้แก่ บ้านโละโคะหมู่ที่ 10 บ้านป่าหมาก หมู่ที่ 26 ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร รวม 867 ครัวเรือน 2,310 คน เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่ที่มีแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นลุ่มน้ำชั้นดี โดยราษฎรในพื้นที่บ้านป่าคาส่วนใหญ่ เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และความเชื่อดั้งเดิม ประกอบอาชีพด้านการเกษตรเป็นหลัก รายได้ส่วนใหญ่จึงมาจากการขายผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งหลังจากที่มีการดำเนินโครงการทำให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับองค์ความรู้ด้านการเกษตรกรรม ปศุสัตว์ ประมงอย่างถูกต้องและเหมาะสม มีการปลูกพืชที่ใช้พื้นที่น้อย แต่ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพและขายได้ในราคาสูง เช่น กาแฟ อะโวคาโด มะระหวาน แมคคาเดเมีย และพืชเมืองหนาวอื่น ๆ แทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวโพด มันสำปะหลัง ตลอดจนมีการใช้สารชีวภาพ ในการกำจัดศัตรูพืช แทนการใช้สารเคมี มีการถ่ายทอดความรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์ กิจกรรมการเรียนรู้ด้านดินและปุ๋ย เช่น การทำปุ๋ยพืชสด การทำปุ๋ยหมัก กิจกรรมงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรได้รับการจัดสรรระบบน้ำเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการป้องกันรักษาป่าอีกทางหนึ่ง การดำเนินงานของโครงการสถานีส่งผลให้คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ดีขึ้น จากการมีรายได้ครัวเรือนสูงขึ้น มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน และการส่งเสริมสหกรณ์ให้กับนักเรียนในพื้นที่ ตลอดจนเส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านที่ดีขึ้น จากเส้นทางลูกรัง มาเป็นเส้นทางคอนกรีตสองร่องล้อ ทำให้สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขมากขึ้น ทั้งการวางแผนครอบครัว และการคุมกำเนิด ส่งผลให้อัตราการเพิ่มและลดของประชากรเป็นไปตามเกณฑ์กำหนด จากการที่ราษฎรตระหนักถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช อีกทั้งปัจจุบันมีพื้นที่โครงการสถานียังเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ จากการที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดใจนักท่องเที่ยว และยังมีวัฒนธรรม ประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ ส่งผลให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ จากการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร และของที่ระลึกที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน การสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ และสิ่งแวดล้อม หน่วยงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เข้ามาให้ความรู้และแนวทางการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่า ทำให้ราษฎรในพื้นที่มีความเข้าใจในเรื่องของการจัดการพื้นที่ทางการเกษตร งดการเผาเชื้อเพลิงในช่วงเวลาที่กำหนด มีส่วนร่วมในการปลูกป่า ทำแนวกันชนในพื้นที่ของตนเองที่มีแนวเขตกับพื้นที่ป่า มีการอบรมอาสาสมัครป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน รวมถึงการอบรมให้ความรู้แก่เยาวชน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการครูป่าไม้ จากการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ ปลูกพืชที่ใช้พื้นที่น้อย แต่เพิ่มมูลค่าผลผลิต ทำให้มีการส่งคืนพื้นที่ป่า เพื่อฟื้นคืนพื้นที่ป่า ด้วยความร่วมมือร่วมใจ และแสดงให้เห็นถึงบริบทของการพัฒนาที่สร้างให้ชุมชนสามารถอยู่กับป่าต้นน้ำได้อย่างยั่งยืนต่อไป